วันนี้
เอ่อ
เรามาคุยกันเรื่องกัมพูชานะครับ
ครับดรวันนี้เนี่ยประเด็นข่าวไทยกับกัมพูชาน่าจะฮอตที่สุด
ครับ
ในประเทศไทยและก็ทั่วโลกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูในมิติของการพึ่งพาเศรษฐกิจระหว่างไทย
ใช่
ค่ะ
กับกัมพูเอ่อกัมพูชากับไทยกัมพูชากับประเทศจีนและก็เวียดนามนะครับ
อืม
อ่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจขณะนี้ในข่าวของประเทศไทยเยอะแยะมากมายเหลือเกินหลากหลายประเด็นมากๆครับ
ครับ
ผมขอชวนท่านทั้งสองคุยอย่างนี้ก่อนนะครับว่า กัมพูชาในพึ่งพิงเศรษฐกิจไทย แค่ไหนอย่างไร
อืม
นะครับว่าจะไปพ่วงกับของเออแล้วจีนแล้วไปไปพ่วงกับจีนยังไงไปพ่วงเวียดนามในประเด็นไหนบ้าง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ขอเริ่มจากเรื่องของการค้าการขายก่อนเพราะการค้าการขายกลายเป็นประเด็นว่าปิดด่านไม่ปิดด่าน
อืม
นะครับเอาเราพูดถึงในวันนี้พูดถึงมิติของเศรษฐกิจนะครับการค้าการขาย สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาเนี่ยพึ่งพิงตลาด และพึ่งพิงสินค้าไทยเยอะมาก
ครับ
ปีที่แล้วนะครับ ประมาณสักส่วนแบ่งตลาดของสินค้าไทยในกัมพูชาเนี่ยก็ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หลังจากที่สิบปี ปัจจุบัน หลังจากสิบปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยปัจจุบันเหลือหดหายไปเยอะครับ
ค่ะ
เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่จะมาแทนที่สินค้าไทย และแทนที่ไปแล้วและผมคิดว่าในอนาคตก็จะมีการ มีสินค้าในประเทศนี้มาแทนที่สินค้าไทยอีกเยอะเลย
อือฮึ
ก็คือสินค้าจากประเทศจีนและก็สินค้าจากเวียดนาม นะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้น มันก็มีเหตุมีผลของมันอยู่แล้วนะครับว่า กัมพูชาเนี่ยพึ่งพิงทุนจากจีนเยอะ กลับมาที่สินค้าที่เราส่งออกไปเนี่ยนะครับตัวเลขที่ขณะนี้รายงานก็หลากหลายนะครับแต่ละฝ่ายก็รายงานโน่นนั่นนี่ก็ว่ากันไปสำหรับตัวเลขผมเนี่ย เพิ่มจาก สี่พัน ล้านเหรียญเป็น เก้าพัน ล้านเหรียญในปีที่แล้วนะครับค่อนข้างจะสูงนะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนแบ่งตลาดมันลดลงนะ
อือฮึ
ส่วนแบ่งตลาดสินค้าไทยในกัมพูชาลดลง ผมก็คิดว่า อันหนึ่งที่ทำให้การปิดด่านของกัมพูชา อาจจะ ไม่กังวลมากนักหรือเปล่านะแต่จริงๆก็กังวลนั่นแหละถ้าเราฟัง ข่าวต่างๆก็บอกว่าอยากให้ไทยเปิดด่าน
ค่ะ
อือฮึ
อยากให้ไทยเปิดด่านแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกับสิบปีที่ผ่านมาที่เขาพึ่งพิงสินค้าจากไทยเยอะ
อือฮึ
ท่านผู้ฟังลองทายดิครับว่าเรา ส่งสินค้าอะไร ไปกัมพูชามากที่สุดผมต่อให้ก็ได้ผมให้รางวัลเลยไม่มีทางที่จะทายถูกแน่นอนนะ
อุปโภคของอุปโภคบริโภคของใช้ของกินของใช้ได้ไหมครับน่าจะใช่งั้น
ผิดครับท่านด็อกเตอร์ครับ
เป็นอะไรฮะ
คุณลิซ่าคิดว่าเป็นอะไรครับคุณลิซ่าครับ
อ่าคุณลิซ่าทาย
อ้าว
คุยกันเล่นๆครับคุณลิซ่าครับ
แต่เมื่อกี้อาจารย์ก็บอกว่าน่าจะน่าจะเดากันยากให้อาจารย์เฉลยเลยดีกว่า
<laughs> ผมจริงๆเนี่ยผมเห็นตัวเลขแล้วผมก็ช็อกเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยจริงหรือเปล่านะสินค้าที่เราเราส่งไป ให้กัมพูชามากที่สุดนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับซึ่งเป็น สัดส่วนที่ใหญ่ที่สุด ทองคำ
อ
โอื้
ม
อัญมณีและเครื่องประดับครับ
โอ้โห
อ๋อ
อ่ะให้เดาก็เดาไม่ถูกเหมือนกัน
ฮะฮะ
ไม่ถูกจริงๆครับไม่ถูกจริงครับไม่ถูกจริงไม่ถูกครับไม่ถูกนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเราไม่ส่งทองคำหรือเครื่องประดับอัญมณีนี่ก็คงจะไม่ไม่มีผลต่อกัมพูชาเท่าไหร่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ตัวเลขปีล่าสุดนะครับปีที่แล้วนี่แหละครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
อ่ะคราวนี้อันดับสองเนี่ยนะครับที่เราส่งไปกัมพูชาเนี่ย เอ่อเป็นอันดับสอง สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เป็นน้ำมัน
ครับ
อ่าและผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำมัน
อือหือ
อ่าลองอันนี้เริ่มเริ่มไปเรื่องของเอ่อการจำเป็นและสินค้าจำเป็นและนะ
ค่ะ
สามก็เป็นเรื่องของเอ่อน้ำตาล นะสี่ก็เป็นเอ่อชิ้นส่วนรถยนต์นะครับอ่าสินค้าอุปโภคบริโภคอันนี้ประมาณ
อ่าที่ผมบอกครับ
ไล่ไล่เลี่ยกันไปนะฮะต่ำกว่าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ เอ่อเรานำเข้าอะไรมาจากกัมพูชาบ้าง นะครับ เรานำเข้าอะไรมาจากกัมพูชาบ้างหนึ่งครับเยอะที่สุดครับเป็นเรื่องของสินค้าเกษตร สินค้าเกษตรที่ในนั้นที่นำเข้ามามากที่สุดที่กัมพูชาเนี่ยนะครับ
ครับ
มะม่วงมะม่วงครับ
อือฮึ
มะม่วงท่านผู้ฟังอาจจะงงว่าเอ๊ะมะม่วงไทยนี่ก็
มะม่วงแก้วขมิ้นเหรอ
ใช่
อ่าที่อาจารย์พูดถึงบ่อยๆผมจำได้เลยพออาจารย์พูดถึงกัมพูชาปุ๊บผมนึกถึงมะม่วงแก้วขมิ้น
ใช่
ฮะ
<laughs> จำความจำดีมากท่าน
ฮะ
มีความจำดีมากนะเนี่ยหลุดไม่ได้เลยเนี่ยหลุดไม่ได้เลยเอามาแบบพูดซ้ำเนี่ยก็เฮ้ยเคยพูดแล้วนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ตายตายตาย
แล้วเรื่องจริงเราพูดกันเยอะมากเลยหลายเรื่องมากเลยนะ
ใช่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 
ครับอ่ะเชิญเลยครับอาจารย์
เออ เออ สินค้าต่อไปก็ที่นำเข้ามาจากกัมพูชาก็จะเป็น ชิ้นส่วน
ครับ
อุตสาหกรรมเช่นชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นส่วนรถยนต์เสื้อผ้าอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆที่เรานำเข้ามาซึ่งเราได้ดุลการค้ากับ
ครับ
กัมพูชาเยอะมาก นำเข้าเมื่อกี้ท่านผู้ฟังจำได้ตัวเลขหน่อยนึงนะครับ เอ่อเราส่งออกไป เก้าพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนำเข้ามาจากกัมพูชาประมาณสักพันล้านเหรียญก็ได้ดุลประมาณสัก แปดพัน ล้านเหรียญเยอะมากมหาศาลนะครับ อันนี้ตัวเลขอาจจะสูงกว่าหลายๆหน่วยงานนะครับแต่ว่าเป็นตัวเลขของฐานข้อมูล ระหว่างประเทศนะครับ เอ่อเราจะเห็นได้ว่าเสื้อผ้า คือขณะนี้เนี่ยกัมพูชาก็น่าจะเป็นหนึ่งศูนย์กลางของเสื้อผ้าของการผลิตเสื้อผ้าถ้าเป็นแบรนด์ดังๆนักฟุตบอลกีฬาที่ใส่กันอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ พลิก พลิกดูด้านหลังอ่ะก็จะเป็น Made in Cambodia เยอะมากฮะ
อือหือ
ใช่
โดยเฉพาะพวกอุปกรณ์กีฬาครับ
เสื้อ ครับผมเอ่อท่านี้เราดูนะครับว่าสินค้าที่เราส่งไปไปกัมพูชาเนี่ย ก็หลายตัวนะที่สินค้าจีนสามารถจะทดแทนได้
ครับ
นะครับสินค้าจีนสามารถทดแทนได้เอ่อถ้าท่านผู้ฟังตามผมเมื่อกี้ผมพูดว่า เอ่อส่วนแบ่งตลาดของสินค้าไทยเมื่อกี้เนี่ยนะครับปัจจุบันนะ สามสิบ ปอร์เซ็นต์ จีนเนี่ยเพิ่มจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสิบปีที่แล้วมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนสินค้าไทย นะครับเหตุผลก็เพราะว่า จีนเป็นนักลงทุนรายใหญ่ที่สุด ส่วนแบ่งตลาดของด้านทุนจีนที่เข้าไปในกัมพูชาเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลมๆนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุนไทยที่เข้าไปกัมพูชา ไม่ได้ ไม่ได้เยอะนะครับเยอะเหมือนกันในในตัวเลขพอสมควรนะแต่ว่าเมื่อเทียบกับเพื่อนแล้วก็ไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าจีนเป็นเบอร์หนึ่งในการลงทุนในกัมพูชา ไทยเป็นเบอร์สิบ อันดับที่สิบในการลงทุนในกัมพูชา นะครับ ไทยทุนไทยที่ไปเทียบกับอาเซียนด้วยกันในกัมพูชาเนี่ย ยังต่ำกว่ามาเลเซีย ต่ำกว่าสิงคโปร์และก็ต่ำกว่าเวียดนามนะครับ
ครับ
ต่ำกว่าเวียดนามนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ในสินค้าเมื่อกี้ก็ซื้อจากเวียดนามเพิ่มขึ้น ทุนก็พึ่งพิงจากเวียดนามมากขึ้นพึ่งพิงกัมพูชานะครับพึ่งพิงสินค้าจากจีนมากขึ้นพึ่งพิงทุนจากจีนมากขึ้น ในสองมิติแล้วเห็นไหมครับเขาพึ่งพิง เศรษฐกิจไทยในแง่การค้าและการลงทุนให้ลดลง นะครับไทยเข้าไปลงทุนคือจีนก่อนดีกว่าจีนนี่เข้าไปลงทุนใน ในกัมพูชาเนี่ยเกือบทุก ภาคการผลิต แบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันทั้งภาคการผลิต และโครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างพื้นฐานนี่ไปเยอะมากนะครับไม่ว่าจะไป ขุดคลองฟูนัน ฟูนันเดโช นะครับจากเมือง
อืม
กาลจากจังหวัดกาลดาน นะกันกาลดานนะครับ เมืองนี้ก็จังหวัดนี้ก็อยู่ใกล้กับกรุงพนมเปญผ่านสี่จังหวัดเพื่อให้เป็นเส้นทางในการขนส่งโลจิสติกส์จีนไปทำเรื่องของ ทางด่วนจีนไปทำเรื่องการพัฒนาท่าเรือสีหนุวิลจีนไปพัฒนานิคมอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมของกัมพูชาก็มีประมาณสักยี่สิบกว่านิคมส่วนใหญ่ก็บทบาทของทุนจีนเข้าไปมีผล ทั้งสิ้นจีนไปทำโรงแรมจีนไปทำคาสิโนจีนไปทำภัตตาคาร ร้านอาหารจีนไปทำเรื่องอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปจีนไปทำเสื้อผ้าในกัมพูชาเยอะมากจีนไปทำอสังหาริมทรัพย์ในกัมพูชาเยอะมากครับ ประเทศไทยไปทำอะไรบ้างในลงทุนอะไรบ้างในกัมพูชา ค้าส่งค้าปลีกครับประเทศไทยไปทำโรงแรมครับ
อือฮึ
ภัตตาคารร้านอาหารครับ เอ่อไปลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมเจ้าของคนไทยเลยก็คือไปลงทุนเป็นเจ้าของในนิคมอุตสาหกรรมศรีโสพลห่างจากจังหวัดบันเตียนเมียนเจยไม่เท่าไหร่จากจังหวัดบันเตียนเมียนเจยก็เข้าไป จังหวัดศรีโสพลได้เลยนะครับแล้วก็ไปทำอุตสาหกรรมเสื้อผ้า ทุนไทยไปปลูก ปาล์มน้ำมันเยอะแล้วก็แปรรูปด้วย นะถ้าท่านผู้ฟังมีโอกาสเดินทางจากตราดเข้าไปเกาะกงจากเกาะกงไป ศรีอนุวิลนั้นทั้งแถบแถบนี้ น่าจะเป็นเมืองหลวงการปลูกปาล์มของกัมพูชา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นทุนไทยที่ไปปลูกแล้วก็ไปทำแปรรูปเรื่องน้ำมันปาล์มอยู่ด้วยก็ประมาณนี้นะครับในกรณีที่ทุนเราจะเห็นว่าทั้งการค้าและการลงทุนเนี่ย
ครับ
บทบาทของไทยเมื่อเทียบกับจีน และเวียดนามเวียดนามนี่ก็ไปลงทุนอะไรบ้างในในกัมพูชาเวียดนามไปลงทุนเรื่องการปลูกข้าว เวียดนามไปลงทุนเรื่องการทำการเกษตรปลูกข้าวนะครับผลิตผลิตยางพารา ตามจังหวัดชายแดนที่มีชายแดนติดกับเวียดนามนะครับ ประเด็นต่อไป ที่ที่ ไทยกัมพูชาพึ่งพิงอะไรกันบ้างเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปเที่ยวกัมพูชาเนี่ยนะครับประมาณสักเจ็ดล้านคน
ครับ
เจ็ดล้านคน สองล้านกว่าคนประมาณสักสองล้านห้าแสนคน เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย
โอ้โฮ ครับ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย นักท่องเที่ยวอันดับที่สองที่ไปเที่ยวกัมพูชา
อืม
นะครับเป็นเวียดนามนะครับ
ออกมาจากเพื่อนบ้านสองฝั่งเนาะ
ท่องเที่ยว
ครับ
ใช่นักท่องเที่ยวอันดับที่สามที่ไปเที่ยวเวียดนามเอ่อกัมพูชาก็คือนักท่องเที่ยวจากจีน นะครับนักท่องเที่ยวจากจีน ผมคิดว่าความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างจีนและกัมพูชาเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้นักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยว กัมพูชา เป็นอันดับสองต่อไป นะครับคนไทยที่เข้าไปปีหนึ่งเนี่ยนะครับเข้าไปเที่ยวกัมพูชาเนี่ย หอบเงินไปให้เขาเอาเงินไปให้เขาเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปีหนึ่งประมาณสักหก หมื่นล้านบาท หกหมื่นล้านบาท
ครับ
นะครับในแง่ของท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าเราไม่ไปเที่ยวเขาเขาก็ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจแต่เหมือนที่บอกครับว่าเขาก็มีตัว เลือกก็คือประเทศจีนและเวียดนามอาจจะไปทำประชาสัมพันธ์ นักท่องเที่ยวจากจีนจากจากเวียดนามเข้ามาเที่ยวบ้านเขาแทนนักท่องเที่ยวไทยก็ได้ นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สามที่เกี่ยวข้องไทยเวียดนามไทย
ครับ
ไทย กัมพูชา กัมพูชาจีนกัมพูชาเวียดนามนะครับเจ็ดโมงสิบห้านาทีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ โอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นายหัวต้องเป็นคนบอกเรานะ
แน่ เซ็นเซอร์
อาจารย์
ให้เบรก
ใช่ฮะ
One Stop Service แล้วครับ
ดีมากครับ ต่อไปก็จะจัดรายการเองด้วยนะ <laughs> จัด จัด จัดรายการเอง produce เอง ต่อเอง อะไรทุกอย่างนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อเรื่องนี้นะครับ ประเด็นร้อนเกี่ยวกับกัมพูชาครับ
ค่ะกลับมาติดตามรายการ Good Morning ASEAN กันต่อนะคะในช่วงสุดท้ายของรายการยังอยู่กับนายหัวอัดกันนะคะในประเด็นเรื่องของกัมพูชาค่ะ
ครับ ครับคุณอิซ่าครับท่านดรเจตครับมีแฟนคลับเราคุณอ้วน
ครับ
ค่ะ
รามคำแหงถามคำถามที่ดีนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ว่า เอ่อ จีนกับเวียดนามหรือประเทศอื่นๆไปลงทุนในกัมพูชาเยอะนะครับฟังผมเมื่อกี้เอ๊ะทำไมคนกัมพูชาจึงยังยากจน
อืม
และต้องมาขายแรงงานในประเทศไทยอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เห็นชัดเจนนะครับผมก็แชร์ไอเดียก็คือว่า ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจของเวียดนามของกัมพูชายังสูงครับ
ถูก ครับ อืมรวยกระจุกจนกระจายอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ประเด็นเรื่องทำไม
ทองที่ซื้อเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะได้ซื้อหรอก
ค่ะ
ก็คงเป็นกลุ่มกลุ่มที่เป็นอ่ากลุ่มที่มีเงินน่ะชนชั้น
อืม
ชนชั้นกลางถึงสูงของเขาซึ่งซึ่งมันก็จะกระจุกอยู่ไม่ไม่ไม่กี่ไม่กี่ครอบครัวเนี่ยดังนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่
เห็นพอพออาจารย์พูดว่าทองปุ๊บอ่ะผมนึกภาพออกเลยภาพของมหาเศรษฐีกัมพูชาเนอะที่ซื้อทองจาก
อืม
อืม
เราไปอ่ะก็คงไม่ได้กระจายไปทุกคนหรอกมันก็ไม่ได้มีใครสามารถจะเข้าถึงได้ทั้งหมดนะนะฮะอาจารย์
ครับ ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องนะครับผมก็เพิ่มประเด็นแรงงานหน่อยนะครับเพราะประเด็นจากแรงงานของคุณอ้วนรามคำแหง คุณอ้วนยังฟังอยู่นะเอ่อแรงงานเนี่ยมีผู้นำของเขาหรือผู้นำสูงสุดของเขาผู้นำตัวจริงของเขาก็บอกว่าแรงงานไทยจริงๆก็เป็นประเด็นที่ผมจะพูดในเบรกสองอยู่แล้ว แรงแรงงานกัมพูชาที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ยกลับเถอะนะ บ้านเขาเนี่ยนะกัมพูชามีแรงมีตำแหน่งว่างอยู่แล้วผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นตัวเลขข้อเท็จจริงเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าถ้ามีแรงงานจริงๆถ้ามีตำแหน่งว่างจริงๆก็คงจะจะอยู่ที่กัมพูชาอยู่แล้ว นะ
ครับ
ผมคิดว่าประเด็นที่จะให้แรงงานกลับ ไปทำงานในประเทศตัวเองก็คือกัมพูชา ผมคิดว่าไม่กลับนะ
อืม
หนึ่งนี่นะครับตำแหน่งมีหรือเปล่า อาจจะมีแต่ไม่เยอะ มีไม่มีเหมือนกันแต่ผมคิดว่าไม่เยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเกษตรและก็ในภาคอุตสาหกรรมไม่เยอะครับ
ครับ
นะ เอ่อหลัก ว่างถึงหลักแสนหรือเปล่าไม่น่าจะถึงอันนี้ผมประเมินเร็วๆนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงเพราะนั้นเนี่ยท่านผู้ฟังทุกท่านครับท่านรู้ไหมครับว่าแรงงานกัมพูชาที่ขอบคุณคุณอ้วนนะครับเปิดประเด็นแรงงานกัมพูชาให้ผมไปต่อได้
ค่ะ
<laughs> เอ่อท่านท่านทราบไหมครับว่าเอ่อแรงงานในกัมพูชาเนี่ยมาทำในประเทศไทยเนี่ยกี่คน
อืมเท่าไหร่ครับ
ไม่มีใครทราบหรอกครับ เอ่อตัวเลขทางการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นแรงงานพม่าแรงงานลาวแรงงานเวียดนามแรงงานกัมพูชาทางการเนี่ยน้อยมากครับ
อือฮึ
ถ้าแรงงานตัวเลขทางการของ แรงงานกัมพูชามาอยู่ในประเทศไทย ห้าแสนคน
อืม
ทางการนะ
อือฮึ
ห้าแสนหกแสนคนประมาณนี้กลมๆแล้วกันท่านผู้ฟังครับ ตัวเลขผม ตัวเลขผมมีแหละผมเอามาจากไหนผมมีซอสหมดแล้วครับนะ
ครับ
คิดกันเองผมไม่ได้จินตนาการแล้วก็นั่งนั่งเทียนแล้วพูดไม่ใช่ไม่มีครับ เอ่อเราได้ประเมินกันจากฝ่ายหลายๆฝ่ายแล้วนะครับ อ่าก็คือมากกว่าหนึ่งล้านคน แรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยมากกว่าหนึ่งล้านคนแล้วกัน นะ คืออันนี้เป็นตัวต้องบอกว่าเป็นตัวเลขทางการและไม่เป็นทางการนะ เอ่อหนึ่งล้านคนที่อยู่ในประเทศไทยมากกว่านะครับหนึ่งล้านคนบวกเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย คนไทย ธุรกิจไทยบริษัทไทย ในทุกมิติ จ่ายค่าจ้างให้กับแรงงานคนกัมพูชามากกว่าหนึ่งแสนล้านบาทต่อปี ตัวเลขต่อปีนะครับ
อือฮึ
มันเยอะ ถามคนกัมพูชาว่าเขาอยากกลับไหม ผมว่าเขาไม่อยากกลับ
ค่ะ
ครับ
เพราะหนึ่งมีตำแหน่งมีงานอยู่แล้วในประเทศไทยและกลับไปก็คือเสี่ยงที่จะว่างงานที่กัมพูชา สองครับ ค่าจ้างในประเทศไทยสูงกว่าในกัมพูชาเยอะ
เยอะมากใช่
กัมพูชาค่าจ้างต่อเดือนนี่ประมาณสักสองร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญประมาณเท่าไหร่หกพันเจ็ดพัน บ้านเราอย่างต่ำในเก้าพันนะครับเก้าพันบวกนะครับเป็นหมื่นก็มีนะครับเพราะนั้นต่างกันประมาณสักสามพัน
อือฮึ
นี่อันประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สามก็คือความเป็นอยู่ แรงงานกัมพูชาความเป็นอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันสะดวกสบาย
ครับ
มันไปไปโน่นไปนี่ไปมาหาสู่ไปซื้อสินค้าโน่นนั่นนี่ก็สะดวกสบายเมืองไทยเจริญ
ใช่ครับ
นะครับไทยเจริญ
อันนี้อันนี้แอบแอบแอบเสริมอาจารย์นิดนึงว่าผมมีเอ่อคนรู้จักเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะเขาอะตอนแรกเขาอยู่เขาอยู่เมืองไทยแล้วเขาย้ายไปเป็น
ไปที่ ครับเชิญครับ อ่า
head คือย้ายสูงขึ้นอะแต่ต้องย้ายไปอยู่ที่กัมพูชามันเป็น country head อะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ
สิ่งที่เขาบ่นมากคือเขาบอกว่า
อ่า
เอออยู่เมืองไทยเนี่ยหาของกินก็ง่ายอาหารญี่ปุ่นอร่อยมากก็บอกว่าของของกินที่ญี่ปุ่นของอาหารญี่ปุ่นที่ไทยเนี่ยอร่อยเหมือนญี่ปุ่นเลยแต่เขาบอกไปที่
อืม
อืม
กัมพูชาเนี่ยไม่มีอะไรกินเลยก็บอกเขาเขากินอะไรก็ไม่ถูกปากคือในมุมของ
ใช่
expat หรือคนที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยเขายังไงเขาก็ชอบเมืองไทยมากกว่า
อืม ใช่อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับเรื่องที่สี่ก็คือว่า
ฮะ
เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ที่บ้านเราเนี่ย
อืม
มันสะดวกสบายกว่ามันทัน
ค่ะ
ครับ
เวลามันทันท่วงที ระบบสาธารณสุขของกัมพูชา น่าโอเคเขาก็ดีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้วเนี่ยของประเทศไทย ดีกว่า สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ประเทศไทย เราก็พึ่งพิงแรงงานกัมพูชาเยอะถ้ากลับจริงๆเนี่ยภาคการผลิตหลายภาคการผลิต
ครับ เราก็ลำบาก
เดือดร้อนแน่ๆเดือดร้อนแน่ๆก่อสร้างนี่เข้าไปอยู่เยอะมากแล้วก่อสร้างเนี่ยมันตรง
อืม
มันตรงกับสเปคของแรงงานกัมพูชาเลยนะครับแรงงานกัมพูชานี่ก็ทนเขาขยันนะนะครับแรงงานอื่นเราจะเห็นว่าแรงงานพม่าเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ทำในในในก่อสร้างเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามครับ กรณีที่เกิดขึ้น พิพาทระหว่างไทยกัมพูชาขณะนี้ผมต้องชมคนไทย อย่างหนึ่งนะ
ครับ
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแรงงานก็คือว่า
ว่า
เราจะไม่เห็นคนไทยแสดงกริยา
อ่า
ที่ไม่ดีต่อแรงงาน กัมพูชาเลยนะ
ครับ
อืม
ไม่ได้ใช้โอกาสนี้ในในไปเสริมเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็มามาเป็น ไม่เป็นทางลบต่อแรงงานในกัมพูชาเลยในที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ
คนไทยโดยพื้นฐานจริงๆเนี่ยเป็นคนใจดีนะ ไม่มีเลยนะเฮ้ยไปคุณออกไปเลยนะเนี่ยคุณ
อืม
เอ่อผู้ประเทศกัมพูชาทำอย่างนั้นอย่างนี้กับประเทศ
อา เราไม่ได้เต้นตามกระแสนะครับ
ถูกถูกถูก
ครับ
อันนี้ผมผมผมดูข่าวในกัมพูชาเนี่ยเหมือนแบบทางคนกัมพูชาเนี่ยน่าจะน่าจะมีมีตรงนี้มากกว่าไทยมีอารมณ์มากกว่าคนไทยด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับแต่ไทยต้องชมว่าเป็นคนคนใจดีเอ่อมากๆนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรงงานผมคิดว่ายังไงก็ไม่น่าจะจะกลับตามคำเชื้อเชิญของฝั่งกัมพูชาเว้นเสียแต่ว่า เว้นเสียแต่ว่าประเทศไทยอาจจะใช้ไม้สุดท้ายในการกดดันว่าเอ้ยสุดท้ายแรงงานกัมพูชากลับเถอะอันนี้เขาก็ไม่มีทางเลือกที่เขาจะต้องกลับนะครับแต่ว่าประเทศไทยก็ดีรัฐบาลไทยก็ดีอ้าว หน้าจอดับไปแล้ว
ยังอยู่ค่ะอาจารย์คะ
ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับหน้าจอคอมผมดับไปสงสัยเป็น
ค่ะ
อา
ที่ผม
ครับ
นะประเทศไทยคนไทยก็ยังไม่มีมาตรการที่ที่จะไปขับผลักดันแรงงาน
อารังเกียจเดียดฉันท์ไม่ได้มีอะไรอย่างงั้นนะครับ
กลับประเทศ ใช่ใช่
ครับ
มีประเด็นเรื่องของการ ปิดด่านเปิดด่าน เท่านั้นเองนะครับ
มันก็เป็นเชิงทางเทคนิคครับ ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามครับในภายใต้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดก็ในอนาคตหลังจากนี้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสองปีสามปีห้าปีสิบปี การพึ่งพิงเศรษฐกิจของกัมพูชาต่อไทย ผมประเมินว่าน่าจะค่อยๆลดลง
อืม
ในมิติของอะไรในมิติของการค้า
ค่ะ
ในมิติของของจำนวนนักท่องเที่ยว
ครับ
ในมิติของ ดูหนังไทยจะค่อยๆลดลงไป
ครับ
อืม
ที่ฝั่งกัมพูชาบอกเอ้ยไม่ต้องดูหนังไทยแล้วจริงๆคนกัมพูชาก็ดูหนังจีนกันนะครับ
อืม
ก็ดูหนังจีนก็ดูหนังเกาหลีนะครับ
ครับ
คนกัมพูชาสามสิบสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ดูหนังไทยส่วนใหญ่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปดูหนังหนังจีนที่ส่วนใหญ่ครับนะ
ครับ อาจารย์ครับมีเวลาสั้นๆ อ่า อันนี้เราพูดถึงกับฝั่งกัมพูชาเนอะ เอ้ย แล้วไทยเราเองอะครับ ถ้าเกิดเขาพึ่งพาเราน้อยลงนะครับ เราจะรับมือยังไง เอ่อในขณะเดียวกันเนี่ย
โอ้
เรายังต้องพึ่งพาแรงงานเขาอยู่ เราจะรับมือยังไง อ่ะ มีสองอันเนี้ยครับอาจารย์
โอเคดีโอเป็นเป็นเป็นคำถามที่เป็นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเอาแรงงานก่อนแล้วกันดร
ครับ
คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานเนี่ยผมว่าหน่วยงานไทยที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนะผมว่าต้องไปทำฉากทัศน์เหมือนกันนะ
อืม
แล้วผมคิดว่าวันนี้ที่เป็นไทยพิพาทกัมพูชาเนี่ยนะครับผมว่าไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับเพราะประเด็นมันยังอยู่ปัญหามันยัง
ครับ ใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานเนี่ยต้องไปทำฉากทัศน์ว่าถ้าวันหนึ่งแรงงานกัมพูชากลับประเทศหมดเลยอ่ะ
อืม เราจะอยู่ยังไง
กระทบภาคเศรษฐกิจใช่
ฮะ
ตัวเลขผมสมมุติ ล้านคน สมมติกลับไปห้าแสนคนเนี่ยเราอาจจะระดับแสนคนเนี่ยจะไปเอาจากพึ่งพิงแรงงานจากเมียนมาอันนี้อาจจะพอได้นะ
ครับ
ผมว่าเต็มแม็กก็น่าจะระดับห้าแสนคนนะเมียนมา แต่นี่อีกห้าแสนคนเนี่ยไปเอามาจากไหนอันนี้หน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานก็ต้องต้องคิดต่อไป ผมคิดเร็วๆแชร์ท่านผู้ฟังก็คือว่า แล้วไปเอาแรงงานที่ไหน ผมคิดเร็วๆนะ แรงงานในเอเชียใต้
อ่าก็จะเหมือนสิงคโปร์
แรงงานในเอเชีย แรงงานเรารู้แรงงานในเอเชียใต้ไปทำในสิงคโปร์ไปทำในมาเลเซียไปทำอินโดนีเซียเยอะ
ครับ
อือหือ
แต่ฝั่งฝั่งที่ติดประเทศไทยในส่วนใหญ่เป็นเมียนมาเป็นเป็นลาวเป็นกัมพูชาส่วนใหญ่เพราะนั้นไทยต้องคิดแหละ
ครับ ครับอ่ะ
ในฉากทัศน์ที่มัน
ครับครับ
เลวร้ายที่สุดครับผมดร
ครับครับอ่ะก็คิดคิดเรื่องนี้แต่อาจจะอันนี้ก็เป็นวิธีคิดแบบหนึ่งกับอีกแบบหนึ่งคือหรือว่าเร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 าเปลี่ยน
ถามนึงหมดเวลา
segment ไหมภาคการผลิตของเราอ่ะจากเดิมที่เป็นผลิตแบบเดิมๆที่เป็น labor intensive อ่ะไปอยู่ภาคการผลิตที่เป็น service หรือว่าเป็น innovation มากขึ้นอันนี้ก็เป็นการ shift กระบวนทัศน์ทั้งหมดเลยนะฮะ
อืมอืม
ก็ก็ก็สามารถที่จะดูได้เช่นเดียวกันแต่ต้องคิดครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าคนที่มีส่วนร่วมต้องคิดนะฮะรัฐบาลต้องคิดนะครับเอาละครับ
อืม
หมดเวลาแล้วในเช้าวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับสองร้อยห้าสิบคนที่เข้ามาฟัง
ครับ
ขอบคุณดรคุณลิซ่าท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ